สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่จะรับชมรถด้านข้างนี้นะคะน้องดาฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะคะจดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับชมคลิปที่น้องดาจะลงนะคะ ในการตกแต่งรถนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถตัว ตัวรุ่น STD นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสอง ค่ะ ราคาของเขานะคะจับจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แล้วก็กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็ตัวแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะนิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็น ห้า เกียร์นะคะ แล้วลูกค้าเดี๋ยวมารับชมกันว่าวันนี้น้องดาตกแต่งรถคันนี้ออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะน้องดาเปลี่ยนกระจังหน้าเอาไม่ได้เปลี่ยนนะคะคันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายความร้อนนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะที่เป็นกระจังหน้าของ ฟอร์ดเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวกันชนด้านล่างเนี่ยที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นกันชนแบบอ่าสีเดียวกับตัวตัวกระจังหน้าคือมันจะเป็นเหมือนกับสีดำนะคะ แบบเม็ดทรายนะคะ ก็คือจะไม่ได้เป็นดำเงานะคะ แบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะพอตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้านไฟนะคะของเรานะคะ ด้านในก็จะคือจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ฝาฝากระโปรงลูกค้าก็ใช้เป็นฝากระโปรงแบบทรงเดิมนะคะ เน้นไว้ใช้งานนะคะ เข้าสวนเข้าไร่นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ปกติรุ่นนี้นะคะ เราจะติดเป็นตัวแม็กเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นตัวแม็กล้อกระทะนะคะ แต่คันนี้นะคะน้องดาก็คือเอาถอดเอาตัวแม็กของรุ่น Wildtrak นะคะ ที่เป็นขอบ สิบแปด นะคะ เข้ามาใส่ค่ะ พร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวโยไทนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับสเปค สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นลายดอกยางนะคะ ตัวนี้นะคะที่สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมัดใหญ่ๆเหมือนกันนะคะตัวแค่ตกแต่งแม็กแค่นี้ก็รถก็ดูหล่อมากๆแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้นะคะมีมาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่จับมือจับมือขับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า อ่ากันสาดน้องดาก็ติดตั้งให้ฟรีเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะรับประกัน สิบ ปีนะคะ ภายในของตัวรุ่นนี้นะคะ STD ของเรานะคะ ภายในของเขาเนี่ยถึงจะแม้จะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ แต่ภายในที่ลูกค้าเห็นเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเข้าสวนหรือขับขี่ทางไกลนะคะ ขนของเยอะนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อันนี้การันตีมาแล้วเลยเพราะว่าดาขับรถรุ่นนี้นะคะไปส่งลูกค้าที่ทางใต้นะคะเนี่ยก็นอนกันไปสบายๆขับสบายเลยค่ะ ไม่ต้องหลังตรงตลอดทางนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบออโต้มาให้แล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทค่ะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่มีมาให้นะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นหน้าจอนะคะของดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะคะอ่าตัวตรงจอกลางเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวมี Ford Pass เข้ามาให้นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ Type A Type C มาให้เราด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยครบมากๆเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยเราก็มีมาให้ทั้ง สอง จุดเลยนะคะ หัวเกียร์เป็นแบบเกียร์ ห้า อัตโนมัตินะคะ ที่น้องดาแจ้งไปนะคะ ห้า เกียร์นะคะอ่าพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ การขับขี่ของเราเนี่ยค่อนข้าง smooth ขึ้นกว่าเดิมกว่าตัวเก่าเยอะมากๆนะคะ การขับเนี่ยก็คือป้องในการเมื่อยเนี่ยคือเมื่อยน้อยลงมากๆนะคะ ด้านข้างตัวรถที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นราวนะคะ ด้านข้างไว้ยัดมัดยัดแบบ ยึดสัมภาระนะคะ ตัวนี้นะคะกับของแล้วก็ขอบ liner เราก็มีมาให้อยู่แล้วนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับชุดครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะแล้วก็เดิมๆของตัวรถแบบนี้เลย คันนี้ลูกค้าติดต้องกล้องโลโก้เพิ่มนะคะ เวลาที่ถอยหลังกล้องก็จะแสดงผลที่หน้าจอตรงกลางให้นะคะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะอ่ามาดูกระบะนะคะ ตอนด้านในกันด้านในที่ลูกค้าเห็นความกว้างของเขานะคะ ค่อนข้างยาวมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะของเราเนี่ยเป็นฟอร์ดที่เราขยายฐานล้อเพิ่มขึ้น ห้าสิบ มิลลูกค้าจะมองได้เลยว่าจากตัวซุ้มล้อนะคะ เราเล็กขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นที่เรากว้างขวางขึ้นนะคะ ความยาวในการบรรทุกเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัดมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เอาไว้แบบตัวจ้างจับปากกาไว้ตัดไม้นะคะ หรือว่าใช้ในวิศวกรนะคะ ก็ใช้งานได้ด้วยนะคะกันชนท้ายรุ่นนี้ยังไม่มีน้องดาติดกันชนท้ายมาให้นะคะ เป็นกันชนท้ายทรงห้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะแอบแค่ตกแต่งแบบนี้นะคะ รถเข้าสวนเปลี่ยนแม็กนะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ก็โดนใจหลายๆคนแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทางภาคเหนือนะคะ อีสานนะคะ หรือว่าภาคใต้ที่ใช้รถตัวรุ่น STD เยอะนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้ของน้องดาได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ ศูนย์แปดสี่ เก้าหกสี่สี่ นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนน้องดามีทั้งแคมเปญที่เป็นส่วนลดช่วยดาวนะคะ หรือออกรถเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้กับลูกค้าและพร้อมกับบริการที่ส่งรถให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศและที่สำคัญค่ะรถน้องดา STD เราพร้อมส่งทั้งขับ สี่ แล้วก็ขับ สอง เลยนะคะ จองเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ของดาขอจบการรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปกับน้องดานะคะ แล้วก็กดกำลังใจนะคะ กดหัวใจให้เป็นกำลังใจกับน้องดาด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้ากันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ